สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องระนาบจุดและการใช้จุดแสดงตำแหน่งค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ 1 นักเรียนต้องเข้าใจลักษณะของระนาบจุด 2 นักเรียนต้องเขียนสัญลักษณ์แทนจุดเส้นตรงรังสีและส่วนของเส้นตรงได้ 3 นักเรียนต้องสามารถบอกสิ่งของในชีวิตประจำวันที่มีพื้นผิวเป็นระนาบได้ เรามาดูลักษณะของระนาบกันเลยนะคะระนาบมีลักษณะเป็นพื้นผิวแบนและเรียบไม่มีความหนาแผ่ขยายออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดส่วนของพื้นผิวที่เราสามารถมองเห็นขอบเขตที่สิ้นสุดได้นั้นเราเรียกว่าส่วนของระนาบ ลักษณะของระนาบจะเป็นภาพทางด้านซ้ายมือค่ะมีลักษณะเป็นพื้นผิวแบนและเรียบไม่มีความหนาแผ่ขยายออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดต่อไปส่วนของระนาบจะเป็นภาพด้านขวามือค่ะ ส่วนของพื้นผิวที่เราสามารถมองเห็นขอบเขตที่สิ้นสุดได้นั้นเราเรียกว่าส่วนของระนาบ ตัวอย่างของระนาบนะคะได้แก่ผนังห้องพื้นห้องค่ะ จุดใช้แสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆ เช่นกอ่านว่าจุดกใช้แสดงตำแหน่งของโรงเรียน ตัวอย่างการใช้จุดแสดงตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ต่างๆ บนแผนผังโรงเรียนนะคะจุด A แสดงตำแหน่งของสนามฟุตบอลจุด B แสดงตำแหน่งของเสาธงจุด C แสดงตำแหน่งของอาคารเรียนจุด D แสดงตำแหน่งของสนามเด็กเล่น สรุปบทเรียนนะคะระนาบมีลักษณะเป็นพื้นผิวแบนราบและขยายไปได้ทุกทิศทางจุดมีไว้เพื่อบอกหรือแสดงตำแหน่งไม่มีความกว้างความยาวสำหรับวันนี้ครูฝากเรื่องระนาบจุดไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ